สมัยก่อนตอนเด็กๆนะครับ มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่แอดทั้งชอบแล้วก็ทั้งกลัวมากเลย นั่นก็คือหนังจำพวก Terminator หรือไอ้แฟรนไชส์คนเหล็กนะครับ ที่มันจะมีเนื้อหาแบบหุ่นยนต์ที่มนุษย์เราอุตส่าห์ได้คิดค้นกันมาเพื่อมาต่อสู้มาทำลายล้างกันเองเนี่ย มันกลับวกมาทำร้ายมนุษย์เรานะครับจนกระทั่งโลกของเราเนี่ยแทบล่มสลายกันเลย เนื่องด้วยว่าหุ่นยนต์เหล่านั้นอ่ะมันฉลาดเกินจนกระทั่งมันสามารถมีความคิดของตนเองได้ แล้วมันก็ลุกขึ้นมากบฏกับมนุษย์กันนะครับผม ซึ่งแบบไอตอนเด็กๆอ่ะเราก็คิดว่าเออไอเรื่องเนี้ยมันก็คงเป็นพวกเรื่องเพ้อเจ้อหนังในนิยายแฟนตาซีอะไรพวกนี้กันแหละฮะแต่ว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ความคิดของแอดเนี่ยก็เหมือนจะได้เริ่มเปลี่ยนกันไปแล้วนะครับ เพราะแบบดูจากตัวอย่างวิดีโอที่เราได้เปิดให้ชมไปในตอนแรกสิไอวิดีโอตัวนั้นเนี่ยมันเป็นวิดีโอในการโจมตีอย่างแม่นยำจากสิ่งที่เขาเรียกว่าโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะครับ ที่แบบนอกจากมันจะสามารถยิงเป้าหมายมันได้อย่างแม่นยำแล้วเนี่ย คนที่ได้บังคับยานบินเหล่านี้นะครับ บางทีเขาก็อยู่ไปถึงอีกฟากโลกนึงนะแล้วแบบในอนาคตนะก็เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังพัฒนาให้เรือบินไร้คนขับเหล่านี้นะสามารถบินได้แบบไม่ต้องมีคนบังคับด้วย แต่ว่าให้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ของหุ่นยนต์เนี่ยในการคิดในการจะบินไปยิงอะไรกันเองนะครับ ซึ่งแบบโหถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นได้จริงแล้วก็มันจะน่ากลัวกันมากเลยนะครับผม และนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่เราซึ่งแม้จะไม่ได้อยู่ในสภาวะสงครามอะไรนะ คืออยู่แบบแค่ในบ้านเรากำลังนั่งเล่นมือถือเนี่ยเราก็ควรจะระวังตัวกันเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งแบบทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นกัน แล้วทำไมไอ้โดรนที่ตอนแรกๆมันเหมือนจะเป็นของเล่นแค่แบบบินให้ซูด็อกซูแมวได้งับกันเนี่ย มันถึงได้กลับกลายเป็นอุปกรณ์อะไรที่น่ากลัวกันขนาดนี้นะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับ โดยไอ้เจ้าอากาศยานไร้คนขับหรือที่เรามักจะคุ้นๆชื่อกันตามสื่อนะว่าโดรนนะครับผมมันก็จะเป็นหุ่นยนต์ทางอากาศอะที่ก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกับเครื่องบินเลยครับ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการไปบิน survey หาข้อมูล ไปบินนำทางและก็แน่นอน การติดอาวุธแล้วก็บินไปเพื่อทำลายเป้าหมายนะครับ เจ้าอากาศยานไร้คนขับพวกนี้มันก็จะสามารถทำได้สบายบือสะดือโบรกันเลยละครับผม โดยรูปแบบของมันเนี่ยก็จะสามารถมีได้แบบหลากหลายอย่างแตกต่างกันไปจนกระทั่งเราคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะ คือตอนเด็กๆที่แอดมีของเล่นเป็นโดรนแบบกากๆอ่ะเราก็คิดว่าโดรนมันคงต้องเป็นหุ่นยนต์ที่แบบแค่ลักษณะเหมือนกับติดคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนอะไรเท่านั้นใช่ไหมแต่พอเราได้มาศึกษาเรื่องโดรนนี้ดูเนี่ยโอ้โห มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับผม คือ ไอ้เจ้าโดรนเนี่ยมันจะมีรูปแบบได้ตั้งแต่เป็นหุ่นยนต์ติดคอปเตอร์ไม้ไผ่ยันกระทั่งไปถึงแบบเรือบินเรือรบอะไรที่เขาใช้ลอบเร้นกันน่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติแล้วก็การใช้งานของพวกมันเลยที่ประวัติของพวกโดรนเหล่านี้นะครับเอาจริงๆแล้วก็จะสามารถสืบกันไปได้ตั้งแต่ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะคือใครจะไปคิดใช่ไหมว่ามันมีต้นกำเนิดได้ไกลขนาดนั้นก็เพราะว่าในตอนนั้นนะครับพอมันมีสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเขาก็มีการทำยุทธการอย่างมากมายเลยที่เครื่องบินเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวการหลักในการส่งไปบินสอดแนมยังประเทศต่างๆนานาเลยแต่แต่ว่า พวกทหารในยุคนั้นเองเนี่ยเขาก็เจอกับปัญหาหลายอย่างเลยครับอย่างเช่นแบบไอ้เครื่องบินเนี่ยมันมีลักษณะที่ใหญ่เกินไปนะครับคือบางทีบินไปแล้วเนี่ยคนด้านล่างก็สังเกตเห็นแล้วก็ยิงสอยเครื่องบินกลับมาหรือบางทีเนี่ยตัวเครื่องบินนะครับมันก็อาจจะหนักไป เปลืองน้ำมันเกินไป แต่พอจะออกแบบให้เอาความหนักเหล่านี้ออกจากเครื่องบินไปนะครับมันก็ทำได้ยากอีกเพราะว่าความหนักส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาจากพวกไอ้อาวงอาวุธอะไรที่เขาได้บรรทุกไปอยู่บนเรือบินหรือว่าแค่ได้มีคนขับไปหนึ่งคนเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับเครื่องบินไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของเครื่องบินกันแล้วนะครับผมซึ่งถามว่าแล้วแล้วทำไมคนขับคนหนึ่งมันถึงเพิ่มน้ำหนักให้กับเครื่องบินได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็เพราะว่าเราต้องนึกอย่างนี้สิว่าการที่จะมีคนคนหนึ่งขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินได้เนี่ยมันก็ต้องมีทั้งเครื่องป้องกันความปลอดภัยแล้วก็เครื่องให้ความสะดวกสบายแก่นักบินขับใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเก้าอี้คนขับระบบป้องกันตัวคนขับจากอุณหภูมิที่แปรเปลี่ยนระบบนิรภัยในการที่จะดีดคนขับเครื่องบินออกนอกเครื่องยันไปถึงตัวเกราะของเครื่องบินเนี่ยที่มันก็จำเป็นจะต้องออกแบบมาให้แน่นและหนาเพราะว่าจะป้องกันชีวิตของนักบินกันใช่ไหมครับผมซึ่งไออุปกรณ์ต่างๆนานาทั้งหมดที่พูดมารวมๆกันเนี่ยก็ว่ากันว่าน้ำหนักอ่ะมันก็ได้ปาไปเกือบจะครึ่งหนึ่งของเรือบินกันแล้วนะครับผมที่นั่นก็หมายความว่าถ้าหากพวกเขาตัดปัจจัยเรื่องการมีคนขับเรือบินไปได้เนี่ยน้ำหนักของเรือบินนะครับมันก็จะสามารถลดลงได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยหากแต่ว่าในช่วงยุคนั้นด้วยความที่เทคโนโลยีอะไรมันยังไปไม่ถึงนะในช่วงแรกๆเองเนี่ยกองทัพสหรัฐนะครับเขาก็เลยมีไอเดียที่จะแยกเครื่องบินรบออกจากเครื่องบินสอดแนมอะไรกันเลยก็คือจะผลิตเครื่องบินตัวหนึ่งเอาไว้เพื่อสอดแนมโดยเฉพาะเอาให้มันได้เร็วเอาให้มันได้เบาที่สุดนะครับผมดังนั้นเองเครื่องบินเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะตัดพวกอาวงอาวุธกระสุนอะไรกันหมดเลย เนื่องจากว่าในช่วงยุคหลังจากสงครามโลกก็คือยุคของสงครามเย็นนะ เรื่องการสอดแนมและข้อมูลเนี่ยมันเหมือนจะเป็นอะไรที่สำคัญมากคือเป็นไม้ตายเด็ดของการรบในยุคนั้นกันเลยนะครับผม นั่นเองแหละในตอนนั้นมันก็เลยมีเครื่องบินสอดแนมที่มีนามว่า เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด ขึ้นมานะครับผมที่เขาว่ากันว่าเจ้าเรือบินลำเนี้ยมันก็จะมีคุณสมบัติอะไรหลายๆอย่างเลยที่ต่อมาก็จะถูกพัฒนากลายเป็นโดรนในปัจจุบันเนี่ยแหละคือถึงแม้ว่ามันจะยังมีคนขับอยู่นะครับแต่ก็ว่ากันว่าเจ้าเรือบินตัวเนี้ยมันจะสามารถบินได้เร็วในระดับที่แบบบางที missile ศัตรูอะยังจับไม่ได้เลยหรือว่าเขาก็จะมีการติดกล้องความคมชัดสูงที่ว่ากันว่าถึงแม้จะขึ้นไปถ่ายจากบนฟากฟ้าประมาณ เก้าพัน กว่าฟุตได้นะครับภาพที่ได้เนี่ยก็จะมีความคมชัดถึง สิบสอง นิ้วกันเลยทีเดียวคือมันเป็นระดับความชัดอะไรที่ชัดมากแล้วในสมัยนั้นนะนั่นแหละครับผมพวกเขาก็เลยได้ประดิษฐ์ไอ้เจ้าบรรพบุรุษของโดรนนี้กันขึ้นมาแล้วก็มีการนำเอามันไปบินสอดแนมกันอยู่อย่างหลากหลายสมรภูมิเลยนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่พ้นสมรภูมิในแถบพวกโซเวียตรัสเซียหรือว่าพันธมิตรอะไรของพวกโซเวียตเหล่านี้หรอกโดยผลตอบรับของมันนะครับก็ต้องบอกว่ามันดีพอควรเลยแหละครับผมหากแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีเท่ากับที่ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในตอนแรกยังไงล่ะคือมันก็ยังจะมีหลายๆครั้งนะครับที่เครื่องบินเนี่ยก็ไปบินพลาดสอดแนมไม่สำเร็จแล้วก็โดนสอยร่วงกันไปเพราะถึงแม้จะเอายุทโธปกรณ์อะไรออกจากเรือบินกันแล้วนะก็อย่างที่บอกใช่ไหมว่าอุปกรณ์ในการจะใส่เข้าไปเพื่อรองรับนักบินนะมันก็จะมีน้ำหนักอย่างมากแล้วมันก็ทำให้เครื่องบินเนี่ยเปลืองน้ำมันกันด้วยนะครับผมนั่นแหละครับผมในเวลาต่อมาเนี่ยทางกองทัพสหรัฐนะครับเขาก็เลยพยายามจะพัฒนาเรือบินอะไรในแบบที่ไม่มีคนขับขึ้นมาเลยซึ่งก็เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยก็จะได้ไปเจอไอเดียหนึ่งมาจากเครื่องบินรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมก็คือเวลาตอนที่พวกเครื่องบินเหล่านี้มันจะดีดตัวคนขับหรือว่าสละคนขับออกเนี่ย เอาจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังจะมีระบบควบคุมเครื่องบินผ่านทางสัญญาณวิทยุอะไรที่พอให้ควบคุมเครื่องบินน่ะอยู่ได้สักระยะหนึ่งในความสูงระดับที่พอเหมาะนะครับที่ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถควบคุมได้สมบูรณ์แบบเหมือนกับการที่เราได้เอาวิทยุบังคับอ่ะขึ้นไปบังคับเครื่องบินกันเลยนะครับแต่มันก็พอจะเป็นไอเดียให้คร่าวๆได้ครับว่าทหารเนี่ยเขาน่าจะสามารถดัดแปลงเอาสัญญาณอะไรพวกนี้มาพัฒนาเป็นระบบวิทยุที่สามารถควบคุมเรือบินไร้อากาศได้ ในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็เลยมีอยู่หลากหลายคนเลยที่เขา พยายามจะคิดค้นเจ้าเรือบินไร้คนขับหรือที่เรียกว่าโดรนเนี่ยขึ้นมานะครับผมซึ่งถ้าแอดได้เล่าไปแบบในทุกคนรายตัวเนี่ยแอดคงเล่าไม่หมดนะเอาเป็นว่าเราก็มาเล่าถึงบุคคลสำคัญแค่คนเดียวแล้วกันที่เขาได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งเทคโนโลยี Unmanned Aerial Vehicle ยุคโมเดิร์นหรือว่าโดรนนั่นเองนะครับผมซึ่งชายคนนี้เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีนามว่าเอบราฮัม เคเรมนะครับหรือว่าวิศวกรไส้แห้งคนหนึ่งนะครับผมที่เขาก็ได้คิดค้นโดรนขึ้นมาด้วยความชื่นชอบและความรักของเขาโดยเฉพาะเลยเนื่องจากว่าไอตอนแรกๆที่โดรนมันได้ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ได้ถูกผลิตขึ้นมาในห้องแลบหรือว่าในกรมทหารอะไรพวกนั้นนะแต่ว่า มันได้ถูกผลิตขึ้นมาในโรงรถหลังบ้านของเฮียอับราฮัมแกเท่านั้นเองนะครับด้วยงบประมาณที่แบบจำกัดจำเขี่ยที่แกเนี่ยยังจะต้องไปยืมเงินพ่อแม่หรือญาติพี่น้องมาอีกเลยกับอุปกรณ์ในการทำที่แกก็พอหาได้ในโรงรถเหล่านั้นนั่นแหละ โดยประวัติคร่าวๆของเฮียอับราฮัมคนนั้นนะครับก็คือเหมือนกับเฮียอับราฮัมเนี่ย แกจะเคยเป็นทหารเก่าในกองทัพอิสราเอลมาก่อนครับผม แล้วแกเนี่ยก็เคยได้ถูกรับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ในการพัฒนา เรือบินน้ำหนักเบาเนี่ยให้มาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับผมซึ่งเฮียอับราฮัมในตอนนั้นก็เหมือนจะตีโจทย์ได้แตกต่างไปจากคนอื่นไงคือเฮียก็คิดว่าไอ้ปัจจัยที่มันทำให้เครื่องบินหนักก็อย่างที่บอกมันคือคนขับใช่ไหมดังนั้นถ้าหากแกสามารถจะตัดคนขับออกไปได้เนี่ยแกก็น่าจะสามารถเปิดโลกใบใหม่แห่งวงการการบินได้เลยนะครับผมคือจะสามารถออกแบบเครื่องบินไร้คนขับอะไรได้แบบเยอะมากเลยนั่นแหละครับผมอาเฮียอับราฮัมในตอนนั้นเนี่ยแกก็เลยได้ริเริ่มการทำโปรเจกต์ในยุคนั้นกันเลยฮะแต่ว่าเหมือนทำไปทำมาสักพักนะครับโปรเจกต์เรือบินเบาอันเนี้ยมันก็จะโดนล่มลงกลางคันก่อนครับผมซึ่งเฮียอับราฮัมในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ย้ายถิ่นพำนักอะไรไปอยู่อย่างอเมริกากันด้วยแต่พอย้ายมาอยู่เสร็จแล้วเฮียอับราฮัมแกเกิด คันไม้คันมือมาคือแบบอยากจะลองเอาไอ้โปรเจกต์โดรนอันนั้นเนี่ยแหละมาพัฒนากันต่อนะครับผมดังนั้นเองเขาก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ความฝันเนี่ยเป็นภาพแค่การมโนนะครับ เฮียอับราฮัมแกเนี่ยก็เลยได้เริ่มนำเอาความรู้ในสมัยที่เขาได้เป็นทหารอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยมาพัฒนาเป็นโดรนต่อเลยซึ่งอันนี้เนี่ยไอ้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของทางทหารอิสราเอลกันเหมือนกันนะที่แบบเวลาพวกทหารอิสราเอลเขาได้เข้าไปในกรมเนี่ยเพื่อนๆอย่าคิดนะว่ามันจะมีแต่ภาพแบบทหารเอาไว้เข้าไปรบหรือว่าทหารเอาไว้เป็นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมาเจ้านายอะไรกันอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ามันจะมีหน่วยหนึ่งที่แบบ หน่วยรวมหัวกะทิซึ่งคนเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปทำงานกันมากเลยนะครับผมก็คือหน่วยที่อิสราเอลเนี่ยจะนำเอากลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย เข้าไปพัฒนาเป็นอุปกรณ์การรบที่มันมีความล้ำหน้าหรือว่าเป็นประโยชน์กับทางการทหารเนี่ยได้อยู่กันอย่างแยะกันเลยทีเดียวนะครับผมและถ้าหากใครก็ตามที่ได้เข้าไปร่วมในหน่วยรบนี้แล้วนะก็ว่ากันว่าทางกองทัพอิสราเอลเนี่ยก็จะอนุญาตนะครับผมให้พวกเขาเนี่ยสามารถนำเอาเทคโนโลยีทางการทหงทหารอะไรแบบเนี้ยออกมาทำเองออกมาเปิดเป็นบริษัทเองได้หลังจากจบจากการเป็นทหารไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องในวงเล็บเอาไว้นะว่ามันต้องเป็นเทคโนโลยีที่ทางกองทัพเนี่ย อนุญาตให้นำไปเผยแพร่กันต่อได้นะครับเพราะแบบไอ้พวก advance อะไรใหม่ๆเขาก็คงยังจะเก็บเอาไว้ใช่ไหมครับผมแต่นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ประเทศอิสราเอลเนี่ยที่ถึงแม้จะเป็นประเทศที่เล็กๆนะครับผมแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็มีสตาร์ทอัพแนว tech แนวเทคโนโลยีอะไรรวมถึงสงครามอะไรกันด้วยเนี่ยอยู่กันอีกเยอะเลยมันก็เลยทำให้อิสราเอลเนี่ยแบบ ถูกบุกยากอะว่างั้นเถอะนะครับผมซึ่งวันนี้พอแอดพูดชื่นชมอิสราเอลอะไรกันหน่อยเดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์แบบแอดเป็นพวกชาวยิวอะไรแบบนี้อีกกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับ หลังจากที่อาเฮียอับราฮัมของเราแกได้เข้าไปคลุกคลีอะไรอยู่ในกองทัพของอิสราเอลออกมานะ เฮียแกเนี่ยก็ได้นำเอาองค์ความรู้ต่างๆ มาพัฒนาเป็นตัวโดรนด้วยความจำกัดจำเขี่ยในโรงรถของบ้านเขาเนี่ยแหละ โดยการเริ่มคิดให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับผมคือไอ้ทุกคนพอบอกให้ไปเริ่มคิดค้นเครื่องบินอะไรไร้คนขับเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไปเริ่มต้นจากเครื่องบินแล้วก็พยายามจะเอาคนขับอะไรออกมาแบบนั้นใช่ไหมครับผมแต่แต่ว่าเฮียอับราฮัมเนี่ยแกก็กลับมองไปที่ธรรมชาติอะไรอย่างนกแทนครับแล้วก็เริ่มคิดว่าเขาเนี่ยจะทำให้อากาศยานของเขามันสามารถร่อนอยู่บนฟ้าได้นานแบบนกกันได้ยังไงนะเพราะว่าไอ้พวกนกอ่ะมันก็ไม่ได้มีเครื่องยนต์เครื่องบินอะไรเลยในการจะมาขับเคลื่อนตัวมันเองแต่มันก็ยังสามารถลอยในอากาศได้อย่างนานนมกันเลยใช่ไหมครับผมจนกระทั่งนั่นแหละในเวลาต่อมาเฮียอับราฮัมก็เหมือนกับจะได้คำตอบนะครับซึ่งนั่นก็คือปีกยังไงล่ะคือการที่นกมันสามารถร่อนอยู่ได้นานบนอากาศได้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการที่ปีกของมันน่ะบางทีก็ได้ยาหรือว่ามีรูปร่างอะไรที่เหมาะสมนะครับผมดังนั้นเองเฮียอับราฮัมก็เลยคิดว่างั้นแล้วทำไมเราไม่มาทำอากาศยานตัวหนึ่งที่มันจะมีปีกซึ่งแบบกว้างๆเลียนแบบนกอะไรกันเลย เฮียอับราฮัมของเราก็เลยได้เริ่มทดลองทำอะไรทุกอย่างจากเครื่องมือเครื่องไม้ที่เขาได้มีอยู่ในโรงรถเขานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้อัดไฟเบอร์กลาสราคาถูกๆหรือว่า เครื่องยนต์เก่าๆจากรถโกคาร์ทเนี่ยแกก็เอามาแบบมาปั้นมาอะไรกันนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นเทคโนโลยีโดรนแบบโมเดิร์นในยุคแรกซึ่งมีนามว่า Albatros นะครับที่เจ้าโดรนตัวนี้ว่ากันว่านอกจากมันจะสามารถบินร่อนอยู่บนน่านฟ้าอากาศได้เป็นวันๆแล้วนะเจ้า Albatros เนี่ยนะครับมันก็ยังจะสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง หนึ่งในสิบของเครื่องบินที่จะใช้บินไปในระยะทางที่เท่าๆกันเลยนะครับคือมันจะเป็นอะไรที่แบบดีงามมากเลยแหละครับผมนั่นแหละครับเจ้าโดรนชนิดนี้เนี่ยในเวลาต่อมาก็เลยถูกได้รับความสนใจจากทางกองทัพสหรัฐ ที่กองทัพสหรัฐก็ได้ไปติดต่อกับอาเฮียอับราฮัมคนนี้แล้วก็ขอนำเอาโดรนของเขารวมถึงนำเอาตัวเฮียอับราฮัมเนี่ยแหละมาร่วมพัฒนาเป็นโดรนในรุ่นที่มันได้อัปเกรดกันหนักขึ้นมาอีกนะครับผม แต่ทว่าก็เหมือนกับพอมันได้อัปเกรดไปอัปเกรดมาใช่ไหมความสามารถของตัวโดรนเนี่ยมันก็จะเกินกว่าสิ่งที่เฮียอับราฮัมได้คาดหวังเอาไว้ในตอนแรกเลยคือตอนแรกเนี่ยเฮียอับราฮัมเขาคิดว่าอยากจะให้โดรนมันเป็นสิ่งของที่แบบแค่ไปบินสอดแนมไปบินเพื่อแอบถ่ายรูปเก็บสถานที่ของเป้าหมายอะไรกันมาหรือว่าจารกรรมข้อมูลกันก็แค่นั้นเองนะครับแต่ทว่า พอหลังจากที่มันได้เกิดเหตุการณ์นายวันวันหรือว่าเหตุการณ์ที่มีเครื่องบินไปบินชนตึก World Trade Center อันสะเทือนโลกของสหรัฐอเมริกานั่นแหละในตอนนั้นนะครับทางสหรัฐเองเนี่ยก็เริ่มมีไอเดียที่จะใช้โดรนเนี่ย ในการต่อต้านศัตรูหรือว่าไปต่อกรกับพวกผู้ก่อการร้ายต่างๆละทางสหรัฐในตอนนั้นก็เลยเริ่มทำการติดอาวุธ หรือว่าทำการเปลี่ยนแปลงให้โดรนพวกนี้มันเป็นเหมือนกับพวกนักล่าจะไปฆ่าคนอะไรประมาณนั้นได้เลย จนกลายเป็นโดรนที่มีชื่ออย่างมากก็คือ เอ็ม คิว หนึ่ง Predator นะครับแบบชื่อก็ช่างเหมาะสมเหลือเกินนะ Predator นี่นักล่ากันเลยทีเดียว ซึ่งทางการสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้อ้างว่าเขานะครับก็ได้ใช้เจ้าโดรนตัวนี้เนี่ยแหละไปกำจัดพวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายในตะวันออกกลางตอนนั้นกันอย่างมากมายเลยไม่ว่าจะต้องเยเมนโซมาเลียยันไปถึงนู่นอัฟกานิสถานหรือว่าแหล่งที่สหรัฐได้กล่าวอ้างว่ามันเป็นที่หลบซ่อนตัวของบินลาเดนอะไรก็ว่ากันไปนะครับนั่นน่ะมันก็ได้มีการใช้เยอะมากขนาดมันมีสื่อบางสื่อนะเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการฝึกทหารในการบินโดรนน่ะเยอะกว่าการบินเครื่องบินจริงๆอีกนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอการฝึกทหารจะให้ไปบังคับโดรนได้นะครับเขาก็ว่ากันว่ามันจะสามารถฝึกง่ายหรือฝึกก็ได้เร็วกว่าพวกนักบินเครื่องบินธรรมดาอยู่อย่างมากมายด้วยคือสมมุติว่านักบินธรรมดาที่เขาต้องเอาเครื่องบินขึ้นไปร่อนบนอากาศเนี่ยเขาต้องใช้เวลาฝึกประมาณสัก สองถึงสาม ปีใช่ไหมครับผม แต่ว่ากันว่าไอการจะฝึกทหารให้สามารถใช้เจ้าโดรนบินขึ้นไปทำการได้เนี่ยนะมันก็จะกินเวลาอยู่ในหลักเพียงแค่ปีจนบางทีแบบครึ่งปีก็ยังมีเลยนะคือ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยก็สามารถออกไปลงสนามจริงได้แล้วซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เขาจะนำมาฝึกการบินแล้วบอกว่าฝึกได้เร็วๆเนี่ยเพื่อนๆรู้ปะว่ามันเป็นคนประเภทไหนกัน เขาบอกว่ามันจะเป็นคนประเภทที่แบบตอนเด็กๆอ่ะเคยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมกันมาก่อนนะครับโอ้ my god เพราะว่าบางทีเวลาการจะฝึกบินหรือว่าใช้ของบังคับโดรนแบบเนี้ยพวกเขานะครับก็จะมีการใช้จอยสติ๊กที่เหมือนกับจอยเล่นเกมเลยหรือเอาตรงๆเลยก็คือจอย Xbox เนี่ยแหละนะครับมาใช้ในกรมทหารกันนะครับผมเพราะแบบไอ้คนรุ่นใหม่ที่ได้เติบโตมากับการเล่นเกมเนี่ยเขาก็คงจะมีความคุ้นชินกับการใช้จอยสติ๊กหรือแบบมี skill ในการใช้จอยอย่างช่ำชองนั่นแหละมันก็เลยทำให้พอพวกเขาได้เข้าไปแบบเล่นระบบ simulator บังคับโดรนอะไรกันแบบนี้นะผู้คนเหล่านี้ก็สามารถ adapt หรือว่าปรับตัวเองให้เข้ากับโปรแกรมฝึกบินกันได้อย่างง่ายดายเลยนะครับคือเหมือนกับแค่เข้าไปเปลี่ยนเกมเล่นเท่านั้นเองแหละมันก็เลยทำให้เกมเมอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับหนึ่งในอาชีพที่สหรัฐเขาจะรู้สึกปลื้มมากเลยถ้าหากมีเกมเมอร์คนไหนได้เข้าไปสมัครในกองทัพของพวกเขานะแล้วหนำซ้ำคนที่เขาเคยเล่นเกมมาก่อนเนี่ยพวกเขาก็ยังรู้งานและไม่ต้องให้พวกผู้บังคับบัญชาการอะไรมาสั่งเยอะด้วยนะครับคือแบบพอไปจับจอยเล่นเกมจะบังคับการบินปุ๊บใช่ไหมพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการใส่เครื่องป้องกันภัยก่อนเลยอย่างการหยิบเอาแว่นตาออปตัสเนี่ยเข้ามาใส่ไว้กันแทบทุกคนเลยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยรู้ว่าแสงสีฟ้าน่ะไม่ว่ามันจะมาจากหน้าจอไหนจะเป็นหน้าจอมือถือหรือว่า หน้าจอการฝึกการบินก็ตามนะครับ มันก็สามารถทำให้สายตาของพวกเขาได้เหนื่อยล้าเหมือนกันดังนั้นเองเพื่อการป้องกันอย่างครบครันแล้วก็ทหารฝึกหัดเหล่านี้นะครับ ก็เลยได้หยิบเอาแว่นออปตัสเนี่ยขึ้นมาใช้กันเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครอยากดูเท่อยากดู cool ๆแบบพวกทหารนักบินเหล่านี้แล้วก็เราก็สามารถไปหาซื้อแว่นตาออปตัสกันได้จากลิงก์ด้านล่างที่ไอช่องแมวชมพูเนี่ยเขาได้มีแปะเอาไว้ให้เลยนะครับผม เพราะว่าออปตัสในตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมี Limited Edition ที่เขาได้ไปร่วมมือมากับอนิเมะชื่อดังอย่างเรื่อง Spy Family ออกมาเป็นแว่นวากุวากุด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดส่วนลด FNDiary ไปใช้ด้วยล่ะ เราจะได้ไปซื้อ Ophtus กันได้ในราคาที่ถูกลงอีกนะครับผม แล้วแบบนี้เนี่ยมันยังจะมีพวกผู้ใหญ่คนไหนยังจะพูดอีกไหมว่าวันๆเอาแต่เล่นเกมโตไปจะทำอะไรได้เนี่ย คือถ้าหากเกมมันได้ถูกเอาไปดัดแปลงใช้อย่างถูกที่ถูกทางนะ มันก็จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผม โดยอันนี้เนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์จากพวกผู้เชี่ยวชาญทางการทหารด้วยนะว่าไอ้รูปแบบในการรบทางการบินในอนาคตเนี่ยบางทีนะครับโดรนอ่ะมันอาจจะมาทดแทนถึงหนึ่งในสามของสนามรบในน่านฟ้าอากาศกันในอนาคตเลยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีการไปเปรียบเทียบกันระหว่างช่วงแรกๆที่มนุษย์เราอ่ะเริ่มใช้เครื่องบินเข้าไปรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็เริ่มเรียนรู้การใช้เรือบินอะไรกันนะครับผมนั่นน่ะเขาก็ว่ากันว่าบรรยากาศตอนเนี้ยมันจะคล้ายๆกับช่วงเวลานั้นเลย แล้วอีกแค่แบบ สิบยี่สิบ ปีนะมนุษย์เราก็เริ่มแห่เอาเครื่องบินขึ้นไปรบกันในอากาศกันอย่างจริงจังเลย เขาก็เลยว่ากันว่านั่นแหละ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยการรบบนน่านฟ้าอากาศนั้นมันก็จะเต็มไปด้วยโดรนอะไรกันเพียบเลยนะครับผม แต่ทว่าก็แน่นอนล่ะครับ ด้วยความที่การใช้โดรนเนี่ยมันยังอยู่ในเฟสเริ่มต้นหรือว่าช่วงระยะที่เขากำลังทดลองลองผิดลองถูกอะไรกันนะ ความผิดพลาดที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่อย่างหลากหลายกันเลยล่ะ เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยก็ต้องทำการปิดข่าวนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้สหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละ ที่ในสมัยแรกๆอย่างที่บอกว่าเขาได้ส่งโดรนเข้าไปมากมายเพื่อไปต่อสู้กับพวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายอะไรตอนนั้นนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็มีการออกมาอ้างเลยว่าพวกเขาเนี่ยสามารถใช้โดรนนั้นในการไปเด็ดหัวพวกผู้ก่อการร้ายได้ไปเป็นแบบหลายร้อยหลายพันนายเลยนะ โดยการใช้โดรนเนี่ยแหละ ซึ่งเห็นไหมเนี่ยโดรนมันดีขนาดไหน มันทำให้คนที่เป็นพลเรือนธรรมดาเนี่ยได้รับบาดเจ็บกันน้อยนะครับผม แต่ทว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เกิดมีคนเขาสงสัยนะว่าไอ้สิ่งที่สหรัฐได้มาโม้อะไรเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า มันก็เลยมีคนเขาเริ่มลงไปสืบอะไรกันนะครับ จนกระทั่งไปพบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขที่โดรนได้ไปสังหารมาได้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นพวกพลเรือนหรือว่าชาวบ้านตาดำๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ซึ่งถ้าหากมันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็หมายความว่าสหรัฐที่มักจะวางภาพว่าตนเองเป็นชาติที่เป็นตำรวจโลกชอบผดุงความยุติธรรมอะไรเนี่ยก็ได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะ คือมีการไปแบบไปฆ่าประชาชนพลเรือนธรรมดานั่นแหละ ในตอนนั้นเองนะครับ มันก็เลยมีการรณรงค์หรือว่า ออกมาประท้วงไม่อยากให้มีสงครามโดรน war หรือว่าสงครามการใช้โดรนอีกเลยล่ะ ซึ่งถามว่าแล้วไอ้คนที่เขาไปรู้มาเนี่ยเขาไปเห็นอะไรมาหรือว่าเขาเอาตัวเลขอะไรมาในการตีความล่ะ เขาถึงบอกว่าสหรัฐนะครับได้สังหารชาวบ้านตาดำๆไปเยอะขนาดนั้น คือ แน่ๆล่ะเขาก็คงจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในสนามรบจริงๆ แล้วก็ไปนับศพมาหรอกนะครับผม แต่ว่า เขาได้มาประเมินจากคุณภาพหรือว่าขีดจำกัดอะไรของเทคโนโลยีที่คนเนี่ยได้ใส่เข้าไปในตัวโดรนของยุคนั้นครับ คือเราก็คงจะจินตนาการได้นะว่าโดรนหนึ่งตัวเวลามันจะบินไปก็คงไม่ได้แบบมีแค่เครื่องบินธรรมดาใช่ไหม มันก็จะมีทั้งแบบดาวเทียมนำทางหรือว่ากล้องที่มันก็จำเป็นอย่างมากเลยต่อการจะส่งภาพกลับมาให้คนในห้องควบคุมเนี่ยเขาได้เห็นกันก่อนที่จะตัดสินใจยิงเป้าหมงเป้าหมายอะไรกันนะครับผม ซึ่งประเด็นก็คือไอ้กล้องในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นกล้องที่แบบมีคุณภาพค่อนข้างแบบต่ำมากอ่ะ คือต่ำในระดับที่แบบใกล้เคียงกับกล้องวงจรปิดเวลาจะไปมองภาพคนร้ายเลยแล้วจะเห็นหน้าเป็นแบบเบลอๆตลอดนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้พูดถึงในตอนที่เขาได้ซูมภาพลงไปเลยนะ แล้วมันจะแบบเบลอกันขนาดไหนนะครับ เขาก็เลยว่ากันว่าจากเทคโนโลยีที่มันยังไม่ได้ไปขั้นสูงขนาดนี้เนี่ยแหละ สหรัฐก็น่าจะเกิดการผิดพลาด แล้วก็ไปยิงเอาพวกเป้าหมายที่เป็นพลเรือนหรือว่าผู้หญิงเด็กกันอย่างเยอะนะ เพราะแบบเอออันนี้เราก็คงจะจินตนาการได้นะว่าพวกผู้หญิงในดินแดนที่เป็นแดนตะวันออกกลาง หรือว่าแดนมุสลิมที่สหรัฐได้ส่งคนเข้าไปกำจัดผู้ก่อการร้ายเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็ต้องแต่งตัวโดยมีผ้าคลุมศีรษะคลุมหัวคลุมตัวอะไรกันหมดใช่ไหม แล้วมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพอไอ้คนที่บังคับโดรนน่ะเขาบังคับมาจากที่สูงแล้วมองลงไปก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่คลุมคลุมผ้าเนี่ยมันเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนก่อการร้ายที่แบบเอาผ้าโพกผ้าคลุมหัวอะไรกันนะครับ แต่พอเห็นแบบตัวผ้ามันป่องๆหน่อยก็ตีความไปก่อนว่าเนี่ยมันต้องเป็นแบบแอบพกปืนพกระเบิดมาอยู่ข้างในแน่นอนแล้วก็เลยสอยตูมลงไปก่อนเลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการประท้วงขึ้นมาอย่างหนักๆอยู่ช่วงหนึ่งเลยประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยนะ เพราะว่าพอหลังจากที่มันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาแบบนี้เขาก็เล็งเห็นแล้วว่ามันมันเกิดขึ้นมาจากเทคโนโลยีเขาที่ยังได้ขั้นต่ำเกินไปยังพัฒนาไม่สุดขีดนะในเวลาต่อมานะครับสหรัฐเนี่ยก็เลยได้ไปผลิตเทคโนโลยีอะไรที่มันจะสามารถใช้มองลงมาจากที่สูงได้แบบหลายพันฟุตนะแต่ก็ยังสามารถจับภาพได้อย่างคมชัดนะครับคือมันคมลึกมากขนาดที่นกตัวหนึ่งเวลาจะบินผ่านเนี่ยเขาก็ยังแยกออกเลยนะครับว่าเนี่ยมันเป็นนกนะครับผมซึ่งเอาจริงๆไอ้ตัวเทคโนโลยีที่สหรัฐได้คิดค้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังได้เปิดเผยออกมาไม่หมดนะคือ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็มีความลับทางทหารบางส่วนที่เขาก็ต้องปิดเอาไว้นะครับผมแต่จากสิ่งที่แอดได้ไปดูมาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะถ่ายมาชัดจริงๆนั่นแหละซึ่งเคล็ดลับในการถ่ายชัดนะครับอันนี้เขาได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าเขาเนี่ยก็ได้ใช้กล้องเล็กๆเหมือนกับกล้องที่มีในมือถือเราๆทุกคนทั่วไปเนี่ยแหละเอากล้องหลายๆอันนะครับมาวางต่อๆกันไงแล้วให้กล้องแต่ละตัวเนี่ยถ่ายรูปมาพร้อมกันหลังจากนั้นก็ใช้โปรแกรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ อะไรเนี่ยแหละมาเชื่อมภาพเหล่านั้นให้เข้าหากัน จนกระทั่งมันได้เกิดเป็นภาพในสเกลกว้างนะครับผมและเขาก็สามารถซูมลงกันไปได้อย่างละเอียดกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆสงสัยว่าไอ้ภาพนี้มันมีความละเอียดคมชัดกันขนาดไหนนะ แอดก็จะขอเปรียบเทียบให้อย่างนี้แล้วกันก็คือว่ากันว่าถ้าหากสหรัฐเขาใช้โดรนเนี่ยไปเก็บภาพจากที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งมาในหนึ่งวันเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ในการเก็บข้อมูลนั้นที่มีความจุไปมากกว่าหลายล้านเทราไบต์กันเลยทีเดียวนะโอ้ my god ระดับเทราไบต์กันเลยนะครับคือเยอะมากอ่ะนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าภาพที่ได้มาเนี่ยมันจะละเอียดในระดับไหนนะครับผม แต่ถ้าว่าไอสิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่ากล้องอันคมชัดนะครับมันก็คงจะเป็นรูปแบบของโดรนในทุกวันนี้นี่แหละที่แบบเริ่มจะแตกหน่อแตกแนวกันจนแบบเราแทบจะนับกันไม่ไหวแล้วนะว่ามันมีโดรนกันแบบไหนบ้างนะครับคือจากตอนแรกๆที่เราคุ้นๆกันว่าโดรนเนี่ยมันคงจะมีลักษณะเป็นสิ่งของบินได้เป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เล็กๆอ่ะเอาไว้ใส่ในกระเป๋าแล้วก็ไปสอดแนมกันเท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่แบบเยอะแยะกันมากแล้วคนก็ยังมีการนำเอา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์น่ะมาใส่ให้กับโดรนอีกนะครับจนกระทั่งโดรนบางตัวเนี่ยมันทำงานเหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นซูด็อกตัวหนึ่งเลยอ่ะคือมันจะสามารถคำนวณทั้งการเคลื่อนไหวหรือว่าน้ำหนักของวัตถุที่มันได้เห็นอยู่ข้างหน้ามันได้อีกนะคืออันนี้เนี่ยแอดเหมือนกับจะไปเห็นวิดีโออันหนึ่งที่เขาจะมีการเอาห่วงกลมๆนะครับที่เหมือนกับใช้ในละครสัตว์ขว้างให้หมาแมวมันกระโดดข้ามอ่ะขว้างขึ้นไปบนอากาศครับและไอ้ตัวโดรนเนี่ยมันได้บินอยู่ในอากาศเนี่ย บินร่อนผ่านไปในห่วงนั้นนะครับแล้วประเด็นคือมันทำได้แบบไม่พลาดด้วยคือมันสามารถคำนวณแบบแรงน้ำหนักแรงเหวี่ยงแรงจีอะไรของห่วงนั้นเนี่ยแล้วมันก็รอดห่วงได้อย่างสบายคือเก่งมากกว่าสัตว์ในละครสัตว์บางตัวอีกนะซึ่งมุมนึงเนี่ยมันก็น่าประทับใจนะที่ว่ามนุษย์เราสามารถพัฒนาของอะไรให้ได้ในระดับนั้นแต่อีกมุมหนึ่งก็คือในมุมพวกผู้ก่อการร้ายเนี่ยเพื่อนๆคิดกันบ้างหรือเปล่าครับว่าถ้าหากโดรนมันแบบฉลาดอะไรกันแบบนี้ได้มากขึ้นและรูปแบบของการก่อการร้ายในอนาคตแทนที่เขาแบบจะส่งคนไปบอมอะไรเนี่ยบางทีนะเขาก็อาจจะทำให้การส่งโดรนน่ะไปป่วนเมืองกันก็ได้นะหรือว่าการใช้โดรนในระดับพลเรือนถ้าหากมันชั่วร้ายชั่วร้ายหน่อยเนี่ยอันนี้แอดคิดไปไกลมากเลยคือถ้าหากเขาสามารถวิวัฒนาการให้ตัวโดรนเนี่ยมันเล็กๆขนาดเท่าแบบแมงวันหรือยุงได้อะบางทีมันก็คงจะมีพวกโรคจิตนะครับผม ที่แบบได้ตั้งค่าโดรนว่าถ้าหากมันได้ยินเสียงเอ๊ะ อะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับเจ้าโดรนเนี่ยมันก็จะสามารถตามต้นกำเนิดของเสียงแล้วก็ไปเก็บภาพที่มันส่งเสียงอีออกมาได้นะครับคือแอดไม่อยากจะคิดเลยว่าโอ้โหถ้าขนาดอนาคตมันเป็นแบบนั้นได้แล้วก็ความปลอดภัยหรือความเป็นส่วนตัวของพวกเราเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนกันนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่าถ้าหากใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจอยากจะให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อหรือจะแวะไปหาแอดก็ได้ที่ Facebook ไอ จี อะไรในชื่อเดียวกันเลยนะครับ FNDiary นะครับและสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย